บรรยากาศเต้ยลาวันนี้นะครับผม บรรยากาศสดๆณบ้านผือ วัดสว่างบ้านผืออำอำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์โอดาราสาวท่านหนึ่งนะครับ วิ่งเลยนะครับผมโอ้คิมมี่นะฮะอืมแบบสูงๆเลย โอ้เป็นห่วงแล้วครับ โอ้ขอบคุณนะ มีคนเป็นห่วงด้วย นี่น้องไออุ่นวัด
ขออภัย
ค่อยๆค่อยๆเดินเด้อระวังตกพุ่นอ่ะ ค่อยๆขึ้นเด้อพุ่นอ่ะโอ้ยสวัสดีครับโอ้เก็บของเก็บของก่อนเหรอเออเดี๋ยวเก็บของก่อนเลยผมกำลังเก็บของเตล่าพุ่นอ่ะปาดปาดคือหมานใช่ไหมโอ้ยพี่ตะภูมันหมานไออุ่นนี่ก็หมานหมานเลยใช่ไหมวันนี้ โอ
ไอ้พ่อป้าป้าเลือด
้ย เออทีมพระเอกเขากำลังเก็บของ พับคนเดียวเลยเหรอ แล้วแล้วพี่หมอไม่ช่วยน้องเลยอ่ะ <laughs> โอ้โหโคตรเก่งเลยอ่ะ สุดยอดเลยโอ้ย
เก่งมากค่ะ เป็นพระเอกหมอลำจะต้องเก่งเก่ง
อย่างนี้มันต้องอย่างนี้แหละ เออ การเป็นหมอลำนี่
พระเอกหมอลำหน่อยวันนี้รับทั้งเวทีปะรับทั้งเวทีปะวันนี้
อืม หลับวะ
แน่นอนเอาดี
เฮ้ยทุกวันมีหลับเหรอ
ๆนิดหน่อยปะ
เซียนอยู่เซียนอยู่ วันนี้เซียนอยู่
เพื่อซับประงกซึ่งเวที
คนเบิ่งดีเด้มื้อนี้ผู้เฒ่าเบิ่งดีดีว่าเบิ่งฟังลำไออุ่นเอาคนอยู่เลยเมื่อคืนโอ้โหสุดยอดเลยลำขึ้น
ไออุ่นเอาคนอยู่วันนี้ เจอโศกก็หยุดฟังไออุ่นลำ
เออ ตอนโศกตอนอะไรนี่สุดยอดเลยโอ้ยวันนี้นี่ ยอดสุดยอด ฝึกฝนพัฒนาอยู่เรื่อยๆ สุดยอดอีหลีเพราะว่าตอนแรกๆ เพิ่นน่ะเพิ่นจะมักกันน่ะงวกหน้างวกหลังหาหาขี้อะนะ
อ่า
แต่ว่ามื้อนี้แบบ
มาดีก่อน
เออบ่งวกอะมื้อนี้อะสุดยอดเลยมื้อนี้มันต้อง มันต้องทำให้เคยชินนะ ไม่ต้องไปงวกหน้างวกหลัง
เอาบะห่วงแดงมันต้องลงขี้เขาว่าท่านลงขี้เห็นหมอ
แม่นกันนั่นล่ะ
เฮ้ยเสียแล้วคุณเฮ้ยไอ้เนี่ยถึงโยคะแล้ว
วันนี้เดินทางต่อไปที่อำเภอแวงใหญ่นะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับผม เมื่อคืนน้องไออุ่นก็มาถึง หลังจากเลิกเรียนมาก็เดินทางมาเลยนะ สุดยอดเลย เดินทางประมาณจากชั่วโมงพอมาขึ้น
ประมาณเกือบสี่ชั่วโมงครับ
อู้สี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้ประมาณสองทุ่มแล้วมาหอแล้วแมนแมนแมน
ครับประมาณครับ
สุดยอดเลย โอ้โห
อย่าลืมเก็บเสื้อที่
เลิกเรียนเสร็จ
กล่องนี้ด้วยกล่อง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 เดี๋ยวเดี๋ยวถุงนี้ก่อนถือไว้ก่อน
พวงมาลัยไออุ่นหรือเปล่านี่ ใช่ไหมนะพวงมาลัยนี่
เก็บไว้เป็นที่ระลึกครับนี่อันนี้ปล่อยก่อนอันนี้ปล่อยก็ได้
อุ้ยสุดจากสุดนี่สามสี่
มีสามสี่ชุด
สุดยอดเปลี่ยนอยู่ตลอด มึงทางขึ้นพี่น้องเอ้ยบุดาบุดาโอ้เพิ่นทีมงานคนลั่งคนหยังเพิ่นกับคนอยู่ข้างบนนี่ครับผม เอาเอามันตัวดี มันตัวดีแม่งมีคนมาขาย เอาเพิ่นเอาโซกมาให้แหมคือบ่เอาเพิ่นเอาโซกมาให้แหม
โอ้ยให้เว้าก็เว้าคันคอยบ่เว้าโพดเด้อนี่
ว่าบ่ต้องเว้ากันนะ
เอา ให้เว้าเนี่ย
เอ้ยเว้าแน่กัน
อยู่ในอยู่ในกระเป๋าเดี๋ยวนี้สามแผง
เวียง ปาดลอตเตอรี่
ยาพารา
โอ้ยว่ามันแต่ลอตเตอรี่ฮะ
ยาพารากับยาแก้แพ้
อันนี้ อันนี้คือสิเป็นเจ้าเจ้าประจำเนาะสุดท้ายหมู่เนาะ
ว้า
ใช่ไหม
ทุกวันทุกวัน ทุกวันและทุกงานเจ้าประจำ
เจ้าประจำเลยใช่ไหม อันนี้เพื่อน
จริงๆอันนี้ก็เป็นเพื่อนเขานี่
เพื่อนเก็บเสร็จ
สรุปเป็นเพื่อนเจ้าประจำ
นี่เพื่อนเริ่มเพื่อนเริ่มทยอยไปแล้วทีละคนทีละคนแหละ
ไม่หรอกเราไม่รีบไงพี่ ไม่ใช่แล้วหรอก เราช้า
ไม่ใช่ไม่รีบ
ไม่ใช่ไม่รีบเราช้า
เออ ไปต้องว่าขอนแก่นเดินทาง
จักโลคอยว่าจักเด้ดิ
เดินทางไกลนะ
เอ้า
เอาละทีไปแล้ว
อ้าย ถุงเกิดคอยไปใส่
เอาสิรู้เอาใส่เราดีถุงเกลือบนั่นดี
บ่แม่นเจ้ายางมาเจ้าเห็นบ่
นี่ถุงเกลือบนั่นดีน่ะ
เจ้าแท้ๆล่ะเจ้ายางมาว่าหันเจ้าหลัง
เอาเอา
คุณตำรวจ เจอกันสพบ้านเปีย
โอ๊ยมันไม่มีที่เก็บเอาให้เลย
ว่าได้ฮอดดอกกุหลาบ
ใครไม่แน่สิบอก
ได้จักดอกมาขึ้น
เอาเจ้าดอกไม้ไปให้โซฮอนแล้วเด้อ
ได้จักดอก ได้จักดอก
พระเจ้าขอ ทำไมตอนเล่าไม่เล่าแบบนี้ไม่เล่าอย่างเงี้ย พระเจ้าขอก็เลยให้เบิดมัดเลย
ยังไม่ได้เล่าแบบนี้เลยนะ ยัง
สองหอบอกว่า ก็จับมือแล้วก็บอกว่าชอบสองหอบอก็เลยยิ้มแล้วก็บ่ปาก แล้วพอกลับมาเห็นเขาเห็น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 ดอกกุหลาบพระเจ้าเลยขอได้บ่ครับก็เลยให้เบิดมัดเลย
เอ้ย
ไม่ใช่
กูว่าแล้วมันมีแก้วอยู่ใส
อ่า
ให้เฉยๆไม่มีอะไร
ไปเอา
ปาดให้เบิดมัด
กุญแจมาล็อกนะนี่
ให้เบิดมัดเลย
ว่าแล้วว่าจะบอกยากดอกอยู่เนาะ
เออ
ยกตัวอย่างเช่นเจ๊เจียวนะจ๊ะ
คนนี้ก็ช้า แล้วพี่จ่อยทำงานน่ะ พี่จ่อยก็ต้องช้าด้วยทีนี้น่ะแม่
ไม่ มันจะพอดี มันจะพอดี
แม่นบอยจอย
ไม่เชื่อลองดู
เพิ่นเก็บซ่านี่อ้ายก็ต้องซ่านำมันบ่
ว่าเมียจ้ามันพอดี มันพอดีมันพอดี
เออบ่ได้เกี่ยวบ่ได้เกี่ยวเออผมบ่ได้เกี่ยวไอ้จอยว่าผมบ่ได้เกี่ยวไอ้จอยว่า
อ่า
แบบ
อ๋อพอดีว่า accessory มันเยอะ
ว่า พูด พูดพูดแบบถนอมน้ำใจนะ
ถนอมเราติดดิ
ผมผมไม่เกี่ยวครับ ผมไม่เกี่ยวจริงๆนะ
ไม่เป็นไรเราอุตส่าห์รอดมาตั้งหลายงาน
เออ
เราจะมาตายตอนจบไม่ได้
นี่เหลืออีกหนึ่งงาน คืนนี้
อันมาแล้วอันบคสทั้งไหนคือ <laughs> ห้าเทว่าท่านรถเถอะนะสิเป็น
โหที่เมารถสายทางน้ำกลหมู
ชีวิตไม่ยังเกี่ยวป่านชีวิต
คือ
บาดไม่เห็นหน้าเห็นหมวดว่าแกเห็นหมวดวางเตยละ
โอ้ย บางคนนี่บ่เคยเห็น
หนูหนูหนู
ในสายตา
เดินทางต่อจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ไม่ใส่
ผมพี่น้อง ขอบคุณพี่น้อง จังหวัดสุรินทร์พี่น้องบ้านผือพี่น้องบ้านไกลเรียนเคียงนะครับ มาให้กำลังใจทีมงานหมอลำรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์ค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ผมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ผม พี่น้องเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ ติดตามช่อง YouTube ให้หมอลำรัตนศิลป์นำเด้อครับ ผมขอบคุณทุกการรับชมครับ สวัสดีครับ